เอาละฮะคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Ragnarok Rebirth วันนี้ผมจะมาแนะนำ สัตว์เลี้ยงที่จะนำไปส่งในระบบหาของเนี่ยนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะได้แบบเยอะคุ้มค่ากับ stamina ที่เราเสียไป อันดับแรกเลยครับ เรามาดูสัตว์เลี้ยงของเรา ดูที่อัลบั้มนะครับ สัตว์เลี้ยง ตัวอย่างแพลงก์ตอนนี้ก็ได้ครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมี skill อยู่ครับ ว่าเป็น Combat Skill ก็คือ skill ที่มีในการต่อสู้เนี่ยว่ามีใช้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ skill gain ครับ skill gain ก็คือ skill ที่เราใช้หาของนั่นแหละครับ ถ้าเราไปหาใน map ที่มันมี ตัวเนี้ย ที่มันมี skill อยู่เนี่ย เราจะได้โบนัส ของ skill นี้มาครับ สมมุติเราส่งไอตัว เจ้าแพลงก์ตอนนี้ไปหาปลาฉลาม เวลาส่งเสร็จเราก็จะได้ปลาฉลามมาเป็นโบนัสครับ ซึ่งได้เยอะมากนะผมขอบอกไว้ก่อน ระบบนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลย เราต้องดู skill ดีๆ พอเราดู skill เป็นแล้วเนี่ย ทีนี้มันจะมี skill ที่เราอยากได้กับไม่อยากได้ใช่ไหม เราก็จะมาดูวิธีการเลือกแบบที่เราอยากได้จริงๆเนี่ย มันก็คือการเรียนครับ การเรียนเราจะไปหาที่ตรง NPC ที่ชื่อว่า Master Tamer ขั้นสูงนี่นะครับ กดไปยังได้เลยครับ ให้มันเดินไป มันสามารถเรียนได้เลยครับว่าเราอยากได้ของชิ้นไหนชิ้นไหนเป็นโบนัสนะครับ เอา แพลงก์ตอน เป็นตัวอย่างละกัน อันนี้เป็นระบบ Combat Skill นะครับที่ skill ที่ใช้ต่อสู้ต้องใช้หนังสือเรียน แต่วันนี้เราจะมาดูกันที่ skill gain นี้ครับ ใช้เพชรชมพูเท่านั้นครับ ระดับขั้นต้น เราก็เลือกได้เลยครับว่าเราจะหาอะไรอะเราอยากได้อะไรแล้วก็เลือกอันนั้นครับ สมมติเป็นหญ้านี้แล้วกัน ผมอยากใช้หญ้า แล้วก็กดไปตรงนี้ ตอนแรกหาปลาฉลามอยู่ใช่ไหมครับ ผมอยากเปลี่ยนให้มันเป็น หาหญ้าให้ได้เยอะๆ ก็ใช้เพชรชมพูนี้เรียนครับ 800 เพชร อัตราสำเร็จ 40% ก็กดไปครับ กดทีเดียวสำเร็จเลย อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ปกติผมกด 7-8 รอบกว่าจะสำเร็จ ทีนี้เราได้ skill ที่ต้องการแล้ว เราก็พร้อมแล้วครับ ก็สามารถนำไปส่งในไอ้นี่ได้เลยครับ มี skill แล้ว แล้วก็หา map ที่มันมีหญ้าด้วยนะ ไม่ใช่มาส่ง map นี้มันจะไม่ได้อะไรหรอกครับ มันไม่มีหญ้า เนี่ยเราก็เลือกเลย แล้วก็ส่งไปครับ อันนี้ผมส่งลิงไว้ ลิงก็เป็นหญ้าเหมือนกัน เวลาจบก็จะได้โบนัสเยอะเลยครับ มันมีตัวอย่างไหมมี นี่ ผมส่งไว้ skill แพลงก์ตอนก็คือปลาฉลาม ก็คือส่งปกติมันจะได้แค่นี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่มี skill ปลาฉลาม ก็คือได้ 4 อัน แต่ว่านี่ครับโบนัส skill ได้ปลาฉลามมา 9 ตัว ได้เพิ่มมาเยอะกว่าส่งปกติอีก เห็นไหม อันนี้ผมส่งไปแค่ไม่กี่นาทีเองนะ และปูก็ได้แถมมาผมงงเหมือนกันมาไงอันนี้ เท่านี้นะครับ แล้วก็มีของที่เอาไว้ใช้บวกใช้อัปเกรดของเราแบบ เยอะๆแล้วนะ นี่ตัวผมอัปเกรดมา นี่สายฟรีนะครับ ไม่ได้เติมสักบาทเดียว ผมก็บวกไปได้เยอะอยู่นะ damage ก็ นี่นะผมว่าแรงอยู่นะ นี่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำระบบสัตว์เลี้ยงที่มันหาของได้คุ้มๆกับ stamina เรานะ stamina เรามันหายากอยู่นะ เอาละครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปละ